สวัสดีจ้า วันนี้ นางพาออกมานา มาต่อสปริงเกอร์ ปรับหน้าดิน ปลูกข้าวโพดจ้า ตอนนี้นางกำลังหงุดหงิด ไอ้หญิงถามไอ้หญิงไม่ตอบ นางจะต่อน้ำใส่สปริงเกอร์ อันนี้นางโมโหไอ้หญิงจ้ะ ไอ้หญิงไม่ยอมบอกนางว่าให้ทำตรงไหน นี่เขาก็ทำสาธิตให้นางดู เอาไว้แบบนี้ได้ไหม นางละทำจ้ะ เลยเปลี่ยนให้หญิงมาทำแทน หญิงก็มาปรับหน้าดินให้ เพราะว่าหญ้ามันรกหลาย ก็เลยต้องให้หญิงถากออกก่อน ดูจ้ะ แรงดี หญ้าไม่เห็นออกจากต้นเลยจ้ะ ว่าแต่ถ่ายคลิปเลยจ้ะ แรงดีหมดทุกคนเลยจ้ะ ไม่บ่นจ้ะ นี่กันก็ปล่อยให้แกทำไป อันนี้จิ้งหรีดจ้ะ ขุดในนามันหลายจ้ะ ขุดไปตรงไหนก็เจอ มีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้นางก็หมุนสปริงเกอร์จะมัดจ้ะ ไอ้หญิงไม่ช่วยเลย เห็นจ้ะ พอเราจะใส่นางก็เฮ็ดได้แล้ว ถ้าเกิดว่านางแกล้งจ้ะ นางไม่ได้แกล้งเด้
เหมือนดิมแกล้งเขาอะ
ให้ก่อน
เขามองเขามันไม่ได้ ขอบคุณนะ
นี่นางก็มัด มัดตายเลยจ้ะ ถ้าใครมัดเป็นเงื่อนได้ก็มัด แต่ว่านางตัดเชือกมาสั้น นี่ก็มัดสองทีแล้วจ้ะ มันจะได้แน่นๆเนาะ นางก็มัด ไม่มีใครช่วยจับเลย นี่ก็มาขุดหลุมจะปลูกข้าวโพดจ้ะ หมาก็มาอยู่ได้จ้ะ สองตัวสามตัว อันนี้ชื่อว่าน้องสมนะจ๊ะ น่ารักจ้ะฉลาดแต่ไม่ค่อยทำตามเท่าไหร่
แตงโม
ชื่อว่า อืม มีสองชื่อ ชื่อสมกับแตงโมจ้ะ แต่ว่าว่าคือนางไม่ได้มันต้องชื่อสมเพราะว่ามันเป็นสีส้มจ้ะ <laughs> นี่นางให้หญิงคุด แกก็ถามนางว่า มันเบี้ยวไหม ยังจะกล้าถามมันก็เบี้ยวเลยจ้ะ ไม่เคยตรงหรอกจ้ะ แต่ก็ว่าแหละ แกขุดได้ดีกว่านางจ้ะ นางขุดไม่ค่อยได้แล้วแกบ่น นี่จ้ะ นั่นชื่อว่าดำจ้า มันเพิ่งตื่นแล้วมันก็จับ แต่กิ้งก่ากระป๋อมอยู่นั่นนะจ้ะ วิ่งคุดอยู่นั่นนะจ้ะ เอา คุดนั่นคนไม่ใช่หมาจ้ะ <laughs> นี่ก็ให้ดูบรรยากาศ นี่ก็คุดจะแล้วแล้วจ้ะ หมาก็วิ่งเล่นกัน แรงดีไหมล่ะ นี่ นี่คือชื่อว่าดำนะจ๊ะ
ชื่อหมอก
ตัวที่มันวิ่งจับกิ้งก่าละจ้ะ
ชื่อเมฆ
ส่วนตัวนี้ชื่อว่าด่างจ้ะ เป็นพี่น้องกันสองตัว
ชื่อกะทิ
หน้าตาไม่เหมือนกันแล้วจ้ะ นี่ที่หญิงขุดไว้เมื่อกี้งามๆเห็นไหมจ๊ะ หมาก็นอนเล่นหมด ไม่เหลือหลุมนะจ๊ะ นี่นางก็เริ่มหยอดข้าวโพดแล้วจ้ะ ได้แค่หลุมละสองเม็ดนะจ๊ะ ถ้าใครเมล็ดดีๆก็เม็ดเดียวก็น่าจะเกิดแล้วจ้ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดจะอัปเดตให้ดูด้วยจ้ะ
ใช่จ้ะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดแล้วเดี๋ยวนางจะถ่ายคลิปให้ดูใหม่เลยจ้ะ อันนี้ อันนี้ก็หญิงก็ถามว่า นางจะหยอดยังไง นางก็บอกว่า ขอหยอดแบบนี้ หมาก็มาช่วยจ้ะ ไม่รู้มาช่วยหรือมาป่วนจ้ะ สงสัย ว่ามันคืออะไรนางกลัวมันมาคุดอยู่จ้ะ นางก็เลยบอกมันว่า มันคือข้าวโพดห้ามมาคุดนะ เข้าใจไหม ก็เหมือนจะเข้าใจจ้ะ ตอนนี้ก็นอน ไม่ต้องกบดินแน่นนะจ๊ะ นางก็ไม่กบแน่นจ้ะ เดี๋ยวมันจะไม่งอกนะจ๊ะ ปลูกวันแรก รดน้ำให้มันชุ่มนะจ๊ะ แต่ไม่ต้องแชะ รดน้ำทุกวันจ้ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวอัปเดตใหม่ บ๊ายบาย